ค่ะ ตอนนี้นะคะปัญหาภัยแล้งได้คืบคลานเข้าสู่คนกรุงเทพมหานครกันแล้วค่ะ เรื่องที่สัมผัสได้ชัดๆเลยนั้นก็คือเรื่องของน้ำที่ใช้อุปโภคและบริโภคค่ะ เนื่องจากสาเหตุของภาวะน้ำทะเลหนุนสูงนะคะ จึงทำให้น้ำเค็มนั้นเข้ามาสู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมากยิ่งขึ้นค่ะ นายวิสุทธิ์นพคุณทอง รองผู้ว่าการประปานครหลวง ในฐานะประธานกรรมการศูนย์อำนวยการเพื่อแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์น้ำและคุณภาพน้ำ แจ้งว่าการประปานครหลวงได้เปิดศูนย์ดังกล่าวแล้ว เนื่องจากตรวจพบว่าน้ำดิบในแม่น้ำเจ้าพระยามีค่าความเค็มสูงผิดปกติ จึงได้ติดตามแก้ไขสถานการณ์โดยประสานงานกับกรมชลประทานอย่างใกล้ชิด หากค่าคลอไรด์หรือความเค็มบริเวณจุดรับน้ำดิบสำแล อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี สูงเกินกว่า ศูนย์จุดสองห้า กรัมต่อลิตร ซึ่งได้แจ้งเตือนกรมชลประทานไปแล้วว่า เพื่อให้เพิ่มปริมาณผันน้ำจากเขื่อนเจ้าพระยาให้มากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งขณะนี้ได้รับการยืนยันว่าจะเพิ่มการส่งน้ำตั้งแต่บัดนี้จนถึงเดือนมิถุนายน ค่ะ และตอนนี้นะคะก็มีข้อสงสัยเป็นอย่างมากเลยจากที่ผู้อุปโภคบริโภคน้ำดื่มนะคะกำลังสงสัยกันว่าน้ำประปานั้นยังคงดื่มได้อยู่หรือไม่ค่ะ ค่ะ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากประชาชนของกรุงเทพกันดีกว่าว่าเขากำลังประสบปัญหากับน้ำดื่มประปาอยู่กันหรือเปล่า สวัสดีค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำประปาที่บ้านคุณพี่นี่ ยังดื่มได้เป็นปกติอยู่หรือเปล่า
ค่ะก็ปกติค่ะ แต่ว่าต้องก็ตลอดมาก็ก็ดื่มน้ำกรองอะนะไม่ได้ไม่ได้ดื่มน้ำประปาโดยตรงเพราะรู้ว่ามันมีคลอรีนอยู่อะค่ะแต่ว่าค่ะ
แล้วตอนนี้พบพบพบว่าน้ำประปามีกลิ่นหรือมีความกร่อยหรือว่าอ่ามีความเค็มเพิ่มขึ้นมาบ้างหรือเปล่าคะ
ตอนนี้ยังค่ะ
ตอนนี้ยังใช่ไหมคะ
ค่ะแต่ว่าในเรื่องของการไหลของน้ำอาจจะมีอ่าบางวันอาจจะไหลน้อยเหมือนเหมือนจะหยุดแต่ก็สักพักหนึ่งอะค่ะก็ก็จะมีมาบางทีก็จะต้องเปิดปั๊มช่วย เหมือนน้ำไม่ค่อยจะ <laughs> ไม่ค่อยอยากจะไหลตอนเนี้ยค่ะแต่ว่าโดยสีน้ำหรืออะไรก็ยังปกติอยู่ค่ะ
แต่ว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะทานน้ำก็คือใช้เครื่องกรองน้ำอยู่แล้ว
รส ใช่ค่ะ
ใช้เครื่องกรองน้ำตลอดเวลา
ค่ะ
เพราะว่าเพื่อที่จะต้องการกรองอะไรบ้างเอ่ย
ก็ กรองเชื้อโรคกรองคลอรีน
และที่มีข่าวออกมาว่าอ่ามีผลกระทบจากน้ำทะเลหนุนสูงทำให้น้ำประปาเนี่ยมีความเค็มแล้วก็มีความกร่อยมากขึ้นเนี่ยเราก็จะส่งผลให้คนที่อ่าเป็นโรคไต
ค่ะ ค่ะ
ไม่สามารถที่จะรับประทานน้ำประปาได้ตรงนี้กลัวหรือเปล่าเอ่ย
ตอนนี้ยังเฉยๆอยู่เพราะว่ายังไม่ได้เห็นการความผิดปกติของน้ำอะค่ะ แต่ถ้าสมมติว่ามันมีความผิดปกติแล้วก็เราก็คงจะต้องกังวลนิดนึงว่าไม่รู้ว่าจะไปเอาน้ำจากไหนใช่ไหมคะเพราะตอนนี้เราก็ไม่ได้สำรองน้ำไม่ได้มีแหล่งที่เราจะ คือมันต้องมาจากประปาอย่างเดียวค่ะ <laughs> ค่ะ
และเดี๋ยวเราจะไม่ได้ฟังเสียงพูดคุยกันอย่างเดียว เดี๋ยวเราจะมาลองชิมน้ำประปาที่ไหลมาเดี๋ยวค่ะ อันนี้เป็นน้ำประปาที่ไม่ได้รับการกรองนะคะ
กรองแล้วอันนี้กรองแล
อ่าอันนี้กรองแล้วโอเค
้ ว
อันนี้กรองแล้ว
อันนี้ยังไม่ได้กรอง
คืออันนี้ยังไม่ได้กรองนั่นเอง เดี๋ยวลองมาชิมอันที่ยังไม่ได้กรองกันดีกว่าค่ะ ก็คือไม่ไม่มีกลิ่นไม่มีรสแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีความกร่อยอะไรเลย
ค่ะ
เหมือนเหมือนน้ำที่เราไปไปซื้อตามร้านสะดวกซื้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรามา
แบบนั้น
ชิมที่กรอง มีความรู้สึกว่าเหมือนกัน <laughs> มีความรู้สึกว่าเหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นอา แสดงว่าพื้นที่ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ยังไม่ได้มีผลกระทบต่อเรื่องน้ำทะเลหนุนเข้ามาทำให้น้ำประปามีความเค็ม อาจจะเป็นบางพื้นที่เท่านั้น ซึ่งตอนตรงนี้ก็คือคุณพี่ก็ยืนยันว่ายังไม่มีผลกระทบแน่นอน
ค่ะค่ะ ก็ยังใช้ได้ดื่มได้เพราะที่นี่ที่ที่ร้านก็เป็นร้านกาแฟด้วยอะนะคะก็ถ้ามันมีความกร่อยความอะไรเนี่ยก็คงต้องต้องมีวิธีการอย่างอื่นอะนะคะว่าจะต้องสำรองน้ำหรือว่าต้องหาน้ำที่สะอาดมายังไงแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดนะคะ <laughs> ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณคุณพี่นะคะ ตอนนี้พบความเปลี่ยนแปลงของน้ำประปาที่บ้านบ้างหรือยังเอ่ย
ก็พบบ้างแล้วนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะ
น้ำมันกร่อยๆอะค่ะมัน มันแปลกๆอะค่ะรสชาติมันแปลก
แล้วถึงขนาดที่มีความรู้สึกว่าน้ำประปาที่เราใช้เนี่ยมีอ่าพบว่ามันเค็มขึ้นบ้างหรือยัง
ๆนิดนึงค่ะ
นิดนึงแต่ยังไม่มากใช่ไหม
ค่ะใช่
มีความรู้สึกเป็นกังวลบ้างหรือเปล่าคะเกี่ยวกับที่น้ำประปามีรสชาติเปลี่ยนไป
ก็ไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าที่บ้านติดเครื่องกรองน้ำอยู่แล้วก็เลย
โอเค
ค่ะ
โอเค นั่นก็คือทางแก้ปัญหาของอ่าประชาชนนะคะ ที่เขาส่วนมากก็จะติดเครื่องกรองน้ำกันอยู่แล้วนั่นเอง จึงไม่ได้มีความวิตกกังวลอะไรมากเท่าไหร่ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ไม่ทราบว่าพบความผิดปกติของน้ำประปาที่บ้านบ้างหรือยังเอ่ย
ก็รู้สึกว่ารสชาติมันมันเค็มๆแบบมันเหมือนน้ำมันไม่ผิดปกติอย่างเงี้ยค่ะก็ก็รู้สึกได้มาสัก น่าจะสักพักหนึ่งแล้วอะอืม
อืมโอเคแล้วมีความรู้สึกว่าเป็นกังวลบ้างหรือเปล่า
กังวลค่ะเพราะว่าที่บ้านมีผู้สูงอายุคือแบบคุณพ่อคุณแม่อย่างเงี้ยเขาก็แบบ อายุมากแล้วเราก็รู้สึกว่าการที่น้ำประปามันเปลี่ยนรสชาติไปเนี่ยมันก็อาจจะมีผลกับกับระบบในร่างกายหรือเปล่านี่คือเราในฐานะลูกเราก็เป็นเป็นห่วงคนคนที่บ้าน
โอเคแล้วคิดว่าจะมีอ่าการรับมือหรือว่าแก้ไขยังไงบ้างเอ่ยตอน
เออที่บ้านคือปกติที่บ้านก็คือติดเครื่องกรองน้ำไว้อยู่แล้วแล้วก็ตอนนี้ก็คือเอาเครื่องกรองน้ำมาเช็คสภาพดูก่อนว่ามันเกิดความผิดปกติกับเครื่องกรองน้ำหรือเปล่าแต่ก็ติดตามข่าวอะค่ะเพราะว่า น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้ก็ยังรับ ยังไม่รู้เออยังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรที่แบบผิดปกติไปมากกว่านี้หรือเปล่า
ค่ะตอนนี้อ่าพบผลกระทบเกี่ยวกับน้ำประปาบ้างหรือยังเอ่ย
ไม่มีครับ
อืมเพราะว่าอะไร
ไม่มีปัญหาอะไร เอ่อเพราะว่า ธรรมดาดื่มน้ำก็ซื้อน้ำขวดดื่มเอา
อืมซื้อน้ำขวดดื่มเองแล้วมีความกังวลไหมคะที่อ่ามีข่าวว่าน้ำประปาจะมีรสชาติเค็มหรือว่ากร่อยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เค็มส่วนตัวผมก็ไม่ไม่ไม่มีผลกระทบกับผมเท่าไหร่เพราะว่า ก็ซื้อน้ำขวดดื่มเอาแต่ก็เป็นห่วงห่วงที่คนที่บ้านมากกว่าคุณพ่อคุณแม่
อืมเพราะว่าท่านก็ยังใช้น้ำประปาอยู่ประมาณนี้
ใช่ครับ
ตอนนี้พบความผิดผิดปกติอ่าของน้ำประปาที่บ้านบ้างหรือยังเอ่ย
อ๋อตอนนี้ยังครับยัง
อืมถ้าเกิดว่าน้ำประปาที่บ้านเนี่ยมีความผิดปกติของรสชาติเกิดขึ้นมาเนี่ยจะมีความรู้สึกวิตกกังวลไหมคะ
อ๋อก็ต้องนิดหนึ่งครับเพราะเป็นสุขภาพของเราครับเพราะว่าเราก็ต้องดูแลสุขภาพทั้งคนในครอบครัวด้วยแล้วก็ตัวเราเองด้วยครับครับ
แล้วปกตินี่คืออ่ะที่บ้านติดเครื่องกรองน้ำอยู่หรือเปล่าเอ่ย
อ๋อไม่ได้ติดครับว่าตใช้น้ำประปาอยู่ครับก็ยังสะอาดอยู่ครับน้ำประปาที่บ้านครับก็
อ๋อโอเค
ดื่มครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
สำหรับ สามสิบสอง จุดที่ กปน.เปิดให้บริการจุดจ่ายน้ำประปามีดังนี้ สำนักการประปาสาขาสุขุมวิท จุดที่ หนึ่ง บริเวณสถานีสูบจ่ายน้ำคลองเตย จุดที่ สอง อาคารซอยสวัสดีซอยสุขุมวิท สามสิบเอ็ด สำนักงานประปาสาขาพระโขนง จุดที่ สาม สำนักงานประปาสาขาพระโขนง สำนักงานประปาสาขาสมุทรปราการ จุดที่ สี่ ประปาสาขาสมุทรปราการ จุดที่ ห้า ถนนบางพลีน้อยถึงสีลง ห่างจากถนนสุขุมวิท ห้าร้อย เมตร จุดที่ หก หน้าโรงไฟฟ้า อี พี อี ซี ถนนสุขุมวิท กม ห้าสิบเก้า สำนักงานประปาสาขาแม้นศรี จุดที่ เจ็ด สำนักงานประปาสาขาแม้นศรี สำนักงานประปาสาขาพญาไท จุดที่ แปด สำนักงานประปาสาขาพญาไท สำนักงานประปาสาขาทุ่งมหาเมฆ จุดที่ เก้า ทุ่งมหาเมฆ สำนักงานประปาสาขาลาดพร้าว จุดที่ สิบ สำนักงานประปาสาขาลาดพร้าว สำนักงานประปาสาขาสุวรรณภูมิ จุดที่ สิบเอ็ด สำนักงานเขตลาดกระบัง จุดที่ สิบสอง บริเวณซอยผู้ใหญ่บ้านวีระ จุดที่ สิบสาม หน้าวัดสุคันธาวาส จุดที่ สิบสี่ หน้าวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกสมุทรปราการ สำนักงานประปาสาขานนทบุรี จุดที่ สิบห้า สำนักงานประปาสาขานนทบุรี สำนักงานประปาสาขาประชาชื่น จุดที่ สิบหก สำนักงานประปาสาขาประชาชื่น สำนักงานประปาสาขาบางเขน จุดที่ สิบเจ็ด สำนักงานประปาสาขาบางเขน สำนักงานประปาสาขามีนบุรี จุดที่ สิบแปด สำนักงานประปาสาขามีนบุรี หรือสำนักงานเขตมีนบุรี จุดที่ สิบเก้า สำนักงานเขตคลองสามวา จุดที่ ยี่สิบ สำนักงานเขตหนองจอก สำนักงานประปาสาขาบางกอกน้อย จุดที่ ยี่สิบเอ็ด บริเวณโรงงานผลิตน้ำธนบุรี จุดที่ ยี่สิบสอง บริเวณโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ สำนักงานประปาสาขาตากสิน จุดที่ ยี่สิบสาม บริเวณสำนักงานประปาสาขาตากสิน สำนักงานประปาสาขาภาษีเจริญ จุดที่ ยี่สิบสี่ สำนักงานประปาสาขาภาษีเจริญ สำนักงานประปาสาขาบางบัวทอง จุดที่ ยี่สิบห้า บริเวณสำนักงานประปาสาขาบางบัวทอง สำนักงานประปาสาขาสุขสวัสดิ์ จุดที่ ยี่สิบหก บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองพระประแดง ถนนพระยาพายัพพิริยกิจ หรือนครเขื่อนขันธ์ จุดที่ ยี่สิบเจ็ด บริเวณริมถนนนครศรีเขื่อนขันธ์ หนึ่ง ใกล้สี่แยกไปรษณีย์พระประแดง จุดที่ ยี่สิบแปด บริเวณตรงข้ามบ้านพักกรมทรัพยากรธรณี ถนนพระยาพายัพพิริยกิจ หรือนครเขื่อนขันธ์ จุดที่ ยี่สิบเก้า บริเวณหน้าโรงเรียนราชประชาสมาสัย ฝ่ายมัธยม ถนนสุขสวัสดิ์ จุดที่ สามสิบ บริเวณหน้าสภ.พระสมุทรเจดีย์เก่า ถนนสุขสวัสดิ์ถึงสาขา สำนักงานประปาสาขามหาสวัสดิ์ จุดที่ สามสิบเอ็ด บริเวณโรงงานผลิตน้ำมหาสวัสดิ์ สำนักงานประปาสาขาฝ่ายปฏิบัติการ จุดที่ สามสิบสอง กปน.สำนักงานใหญ่
และทั้งนี้ค่ะ ค่าความเค็มจะต้องไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมต่อลิตรนะคะ ถ้าเกินจะต้องแจ้งผู้ใช้งานในทันที โดยเฉพาะโรงงานอุตสาหกรรม แว่น เลน โรงพยาบาล ศูนย์ฟอกไต อาหาร โรงงานฟอกย้อม เพื่อที่จะต้องปรับสภาพน้ำก่อนที่จะไปใช้งานค่ะ